สวัสดีค่ะ สังเวชนียสถาน10วันพาไปเมืองไหนบ้างสำคัญอย่างไรในสมัยพุทธกาลเมืองต่อมาสาวัตถีค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนเนาะว่าเราไปเมืองไหนกันมาบ้างแล้ว วันที่1จากกรุงเทพไปพุทธคยา พุทธคยาไว้พูดคลิปสุดท้าย เพราะว่ามันเป็น เมืองสำคัญของเราก็อาจจะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องหลายคน เราจะเริ่มกันที่ราชคฤห์เนาะราชคฤห์ที่แคว้นมคธ วันต่อมาก็จะไปที่ เมืองไวสาลีแคว้นวัชชี วันต่อมาก็จะไปที่กุสินารา แคว้นมัลละเป็นสถานที่ปรินิพพาน แล้วก็วันต่อมาเราก็จะไปที่ลุมพินีเป็นสถานที่ประสูติวันนี้เราจะมาคุยกันถึงสาวัตถี ข้อมูลของเมืองสาวัตถีตามพระบาลีเป็นแคว้นใหญ่เป็นหนึ่งในมหาชนปัตตะหรือมหาชนบท16แคว้นที่เป็นแคว้นมหาอำนาจใหญ่มาก พอๆกันกับมคธซึ่งเขาก็ดองกับมคธเหมือนกัน เพราะว่าน้องสาวของพระเจ้าปเสนทิโกศลชื่อพระนางเวเทหิหรือพระนางโกศลเทวีมาแต่งงานกับพระเจ้าพิมพิสาร นะคะ พูดถึงชื่อเมียยังไม่ได้พูดถึงชื่อเจ้าแคว้นเลย เจ้าแคว้นไม่ใช่ชื่อเมียชื่อน้องสาว เจ้าแคว้นของแคว้นโกศลในสมัยพุทธกาลคือพระเจ้าปเสนทิหรือพระเจ้าปเสนทิโกศลมีน้องสาวคือพระนางเวเทหิหรือพระนางโกศลเทวีมาแต่งงานกับพระเจ้าพิมพิสารแล้วก็มีลูกกับพระเจ้าพิมพิสารก็คือพระเจ้าอาชาติศัตรูที่จะ ฆ่าพระเจ้าพิมพิสารแล้วก็ขึ้นครองราชย์แทนอะเนาะ มคธกับโกศลเขาเป็นแคว้นใหญ่สองแคว้น แล้วสมัยนั้นก็มีวัชชีด้วยแต่สุดท้ายมคธก็จะได้วัชชีตามที่เล่าไปว่าพระเจ้าอาชาติศัตรูไปสร้างเมืองปาตลีบุตรแล้วก็ให้วัสการพราหมณ์ไป ออกอุบายอะไรใดๆให้เจ้าลิชวีของแคว้นวัชชีเขาแตกกันอันนั้นก็คือจะเป็นโซนนั้นแต่โซนเนี้ยพระเจ้าประเสนทิอ่ะ มีพระเจ้าประเสนทิเป็น เจ้าแคว้นพระนางโกศลเทวีเป็นน้องสาว มีบุคคลสำคัญอีกบุคคลหนึ่งก็คือ พระนางวาสภคติยาซึ่งเป็นเจ้าหญิงจากศากยวงศ์แล้วก็มีลูกชายคือเจ้าชายวิทุตภะเดี๋ยวอันนี้ต้องเป็นเรื่องแยกเพราะว่ามันเป็นเรื่องโศกนาฏกรรมของวงวานของพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล แต่ว่าด้วยความที่ แคว้นโกศลเขาเป็นแคว้นใหญ่ พอเขาไปขอเจ้าหญิงจากศากยวงศ์มาแต่งงานด้วยทางศากยวงศ์เขาก็เลยไม่กล้าปฏิเสธเขาก็เลยส่งเจ้าหญิงวาสภคติยาซึ่งเขามองว่าเป็นจันทานมาแต่งงานด้วยแทนอะไรอย่างนี้ก็คือเหมือนกับใส่ตะกร้าล้างน้ำไปย้อมแมวขายอะไรอย่างนี้ใดๆมันก็เลยกลายเป็นโศกนาฏกรรมมาในช่วงยุคหลัง สาวัตถีอยู่ใกล้เนปาลมากค่ะ อยู่เดินทางจากด่านชายแดนเนปาลแค่ประมาณ 2 ชั่วโมงเอง ดังนั้นน่ะ มันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าแคว้นโกศลเขาก็น่าจะมีอำนาจแผ่ไปแถวแถวศากยะวงศ์ซึ่งก็อยู่เหมือนกับเชิงเขาหิมาลัยเนาะ สถานที่สำคัญของสาวัตถีที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันก็คือวัดเชตวัน 1 2เป็นสถูปที่เชื่อกันว่าเป็นสถูปของบ้านอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีแล้วก็สถูปของบ้านองคุลิมาน
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
สถูปบ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีค่ะ สถานที่ที่เชื่อว่าที่เนี่ยคือบ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เป็น ท่านเป็น อุบาสกคนสำคัญ ในพุทธศาสนาอย่างที่คนไทยเรา รู้จักกันก็คือท่านเป็นคนที่สร้างวัดพระเชตวันมหาวิหาร จริงๆถามว่าเป็นบ้านไหมก็คือเหมือนกับเป็นสถูปอะแล้วน่าจะเหมือนกับครอบบ้านเอาไว้ ไอตัวเนื้อบ้านตัวบ้านจริงๆอะคงจะ ไม่มีแล้ว
สมัยก่อนที่นี่ก็คือยิ่งใหญ่มาก
ใช่ใช่ที่นี่คือส่วนหนึ่งของสาวัตถี สาวัตถีเป็นเมืองหลวงของแคว้นโกศลซึ่งสมัยก่อนก็คือมหาอำนาจนั่นแหละโกศลมคธวัชชีเป็นมหาอำนาจที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาสมัยก่อนที่นี่ใต้พื้นดินที่กำลังยืนอยู่ตรงนี้ เจริญมากแต่สมัยนี้ก็คือเป็นกิ่งเมืองเล็กๆแต่คือขุดไปอ่ะน่าจะเจอเมืองแน่นอน ซึ่งหลักๆเลยที่มีการขุดค้นได้จากนักวิชาการและก็นักภารตวิทยาสมัยใหม่ก็คือวัดเชตวัน นั่นแหละเดี๋ยวจะว่ากันว่าวัดเชตวันเขาเรียกว่าอะไรในปัจจุบัน เราไปในสถาน ในหัวข้อบุคคลที่เกี่ยวข้องกันก่อนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลก็คือมี พระเจ้าปเสนทิโกศลแหละ คือ พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย มี พระสูตรในพระบาลี ระบุไว้ว่า แกอายุเท่าพุทธเจ้าแล้วก็มีความรักใคร่ในตัวพุทธเจ้ามากถึงขนาดที่เหมือนกับแบบเวลาไปเจอพุทธเจ้าอย่างเงี้ยก็จะเหมือนกับ ถอดเครื่องทรงอะไรใดๆออกเราจะเอาหนวดคนอินเดียเขาผู้ชายเขาจะมีหนวดใช่ไหมเขาก็จะเอาหนวดอะไปเขาใช้คำว่าฟันเนาะแต่คือเหมือนกับ น่าฟ้าก็เข้าใจว่ามันคือรูปแบบของการแบบเอาหนวดไปถูไถเท้าของพุทธเจ้าก็คือเป็นการแสดงความเคารพขั้นสูงซึ่งปัจจุบันการแสดงความเคารพแบบเนี้ย จะเห็นลักษณะของคนอินเดียคือเอามือไปแตะเท้าของผู้ใหญ่แล้วก็เอามาแตะหน้าผากของตัวเอง สมัยก่อนก็คือคงเอาเหมือนกับเอาหน้าไปถูอะไรเงี้ย ถ้าท่านใดนึกไม่ออกให้นึกถึงแมว <laughs> เวลาเอาหัวมาถูอะไรอย่างนี้นั่นคือรูปแบบการแสดงความรักของเขานะคะ พระเจ้าปเสนทิโกศลอายุเท่าพุทธเจ้ามีพระสูตรในพระบาลีเลยว่าแม้ท่านอายุ80เราก็อายุ80อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับอ๋อเขาอายุเท่ากัน นะคะ บุคคลต่อมาที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลก็คืออนาถาบิณฑิกาเศรษฐีค่ะเป็นคหบดีเป็นคนร่ำรวยที่ทำมาหากินอยู่ในแคว้นโกศล แล้วก็ได้ยินกิตติศัพท์ว่า พุทโธโลเกอุปปันโนพระพุทธเจ้าได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ก็เลย เหมือนกับแกไม่ได้เหมือนกับแกไปหาเพื่อนเราเพื่อนก็ ทำการต้อนรับพระพุทธเจ้าอยู่ ก็เลย ถามว่าใครอะไรอย่างเงี้ยพอได้รู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็เลยเหมือนกับต้องการที่จะไปหาเหมือนกันพอได้ไปเจออะไรใดๆกันก็เกิดศรัทธาเกิดความเลื่อมใส อนาถาบิณฑิกาเศรษฐีก็เลยกลับมาที่สาวัตถีแล้วก็มาหาสถานที่อย่างที่เราก็ เคยได้ยินเรื่องมาเนาะก็มาติดต่อขอซื้อที่จากเจ้าเชษแล้วก็ได้เป็นวัดเชตวันในสมัยพุทธกาล <laughs> ไม่ใช่สมัยปัจจุบันเพราะสมัยปัจจุบันมันเหลือแค่ซากในสมัยพุทธกาล ในสมัยพุทธกาลมันคือเชตวันในสมัยนี้ก็เรียกว่าเชตวันเหมือนกันแต่นักวิชาการเขาเรียกว่าสาเหตุมาเหตุ สาเหตุคือวัดเชตวันมาเหตุคือในเมืองสาวัตถีเลยอยู่ไปอีกโซนหนึ่งก็คือจะเป็นซากปรักหักพังเป็นโซนเมืองเก่ากำแพงเมืองอะไรใดๆแต่สาเหตุเนี่ยคือวัดเชตวัน มีการขุดค้นสาเหตุมาเหตุครั้งแรกโดย เซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมในปี 1892 แล้วเขาก็บันทึกเอาไว้อะไรใดๆโดยผ่าน บันทึกของพระถังซัมจั๋งหรือพระเสวียนจ้างเป็นพระจีนนะคะ ที่เดินทางมาจาริกแสวงบุญแล้วก็บันทึกนู่นนี่นี่นั่นให้ท่านเจอแล้วก็เอาพระไตรปิฎกกลับจีนไป ส่วน สาเหตุถูกขุดค้นอีกทีรอบนี้สำคัญมากอันนี้ฟ้าไปเจอบทความมาของคันไซ University เป็นการขุดค้นโดยคันไซ University โดยได้งบประมาณมาขุด3ปีตั้งแต่ปี 1986 จนถึง 1989 ช่วงที่คันไซ University มาขุดอ่ะเขาขุดเพื่อระบุช่วงเวลาของตัวสาเหตุก็คือวัดเชตวัน เขาได้ข้อสรุปมา ได้ข้อสรุปในการระบุยุคของสาเหตุคือวัดเชตวันได้4ยุค4ช่วงก็คือ1ราชวงศ์สุงคะก็คือน่าจะเป็นช่วงก่อนช่วงสมัยพุทธกาลจนถึงราชวงศ์สุงคะ ตั้งแต่พุทธกาลจนถึงราชวงศ์สุงคะประมาณ100พุทธกาลก็ประมาณ500 BC จนถึง100 BC ก็คือช่วงสุงคะ2ช่วงราชวงศ์กุสานะ100ถึง300 CE ก็คือ ปีนี้ปีอะไรอ่ะ 0225 ปะก็ประมาณปี 100 ย้อนกลับไปประมาณ 1,900 กว่าปี 3. ราชวงศ์คุปตะประมาณ 400 ถึง 600 CE แล้วก็หลังราชวงศ์คุปตะเป็นต้นมา 700 CE ทางคันไซ University ได้ข้อสรุปว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะมีคนอยู่ตลอด มีคนอยู่ที่วัดเชตวันหรือสาเหตุในปัจจุบันตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงพุทธกาลก็คือเขาไปขุดเขาไปเอาอิฐในแต่ละจุดของวัดเชตวันที่เราจะไปกันที่สาวัตถีเนี่ยขึ้นมาเช็ค dating แล้วเขาก็บอกว่า dating ในจุดแต่ละจุดเนี่ยมันมีช่วงแตกต่างกันประมาณนี้ เขาได้ข้อสรุปว่า ช่วงพุทธกาลอ่ะ กุฏิของพระสงฆ์จะอยู่กระจุกรวมกันโดยมีกุฏิที่เก่าที่สุดแล้วก็เหมือนกับเป็นจุดศูนย์กลางอ่ะอยู่ตรงนั้นเขาก็เลย คาดการณ์สันนิษฐานว่าตรงนั้นอ่ะคือกุฏิของพระพุทธเจ้า แล้ว มันจะกระจุกตัวในช่วงพุทธกาลจนถึงช่วงยุคสุงคะเนาะ แต่หลังจากนั้นน่ะก็จะมีพระสงฆ์แล้วก็ ชาวพุทธไปเรื่อยๆไปอยู่เรื่อยๆมันก็จะขยายขยายขยายตัวออกมา มันก็เลยขยายเป็นวัดเชตวันที่ใหญ่ขึ้นในสมัยหลัง แล้วพระถังซัมจั๋งท่านไปที่อินเดียช่วงประมาณ 700 CE ช่วงราชวงศ์คุปตะจนถึงราชวงศ์คุปตะ ท่านก็บันทึกว่าไม่ค่อยมีพระสงฆ์อยู่แล้วเท่าไหร่ คือจะมีแต่แบบวัดว่างๆ มีอยู่แหละแต่ไม่ได้หนาแน่น แล้วก็ไม่ใช่สถานที่ที่มีการใช้สอยอย่างปกติอะไรอย่างเงี้ย คือคนหนาแน่นเบาบางลง และ ท่านบันทึกเอาไว้ว่า ตัวเมืองสาวัตถีอ่ะคือตัวมาเหตุอ่ะคือตัวเมืองที่เราสันนิษฐานกันว่าในสมัยพุทธกาลจะเป็นสถานที่ที่พระเจ้าประเสนทิโกศลอยู่สถานที่ที่คนโกศลคนสาวัตถีเขาอยู่กันอ่ะมันเสื่อมโทรมลงแล้ว นักวิชาการเขาก็เลย สรุปว่า ถ้างั้นอ่ะคนที่สนับสนุนคนที่ทำบุญกับพระในวัดเชตวันตั้งแต่ประมาณ ปี 700 CE อ่ะ ก็น่าจะเป็นคนที่มาจากเมืองอื่นไหม เพราะว่าก็ในเมืองใกล้ๆมันไม่ค่อยมีคนอยู่คือมันดีคลายลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานอะไรใดๆกันไป ก็ว่ากันแต่โดยสรุปแล้วก็คือตรงนั้นน่ะคือสถานที่ที่เป็นที่ตั้งของวัดพุทธ เพราะว่าขุดเจอหนึ่งพระพุทธรูปในช่วงยุคหลังแล้วก็การดำรงชีวิตอยู่ของคนเป็นถิ่นที่อยู่อะไรใดๆ จากที่สาเหตุก็คือวัดเชตวันนะคะ ก็เราก็จะไปในสถานที่จริงกัน อันนี้จะแถมนิดนึงอันนี้จากบทความที่อ่านมา นักวิชาการเขาตั้งคำถามต่อว่า อ้าวแล้วอะไรล่ะที่เป็นสาเหตุของการล่มสลายลงของสาวัตถี มันก็เลยมีคนเขาเหมือนกับตั้งข้อสันนิษฐานว่า สาวัตถีอ่ะในสมัยก่อนอ่ะมันเป็นจุดศูนย์กลางการค้าอีกเส้นหนึ่งในที่ราบลุ่มแม่น้ำคงคา มันจะมีเมือง ที่เขาค้าข้าวเป็นสินค้าเกษตรหลักๆอ่ะ ก็คือศากยาวงศ์แล้วก็โกริยวงศ์ เพราะว่าสองตระกูลเนี่ยเขาปลูกข้าวเป็นหลัก
ทำปีใดบ้างมีอายุเท่าไหร่
เขาก็อาจจะปลูกกินด้วยแล้วก็ปลูกขายด้วย
แต่เนี้ย พระถังซัมจั๋งก็ไม่บอกหลวงจีนคอเถียนหลวงจีนอี้ยินก็ไม่มีใครบอกว่าล้ม
แล้วเส้นทาง การค้ามันก็มา
อาจจะเป็นไปได้ว่า
จากเทือกเขาหิมาลัยอ่ะก็มาจากตรงนี้มาที่เมืองใหญ่ก็คือสาวัตถี
ก็ดั้งเดิมนะครับ แต่ว่าก็อาจ กำลังคำนวณตัวเอง
เหตุมันต่อเนื่องมาจาก เหตุการณ์ที่เจ้าชายวิทุตภะไปยกทัพฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกเจ้าสักยะ เมืองที่มันเหมือนกับเป็นเมืองที่เคยคึกคักด้วยการค้าขายมันก็เลยเหมือนกับ ซบเซาเงียบเหงาลงเพราะเกิดสงครามให้นึกภาพ คอนฟ lict ชายแดนไทยกัมพูชา พอมันมีสงครามปุ๊บแม่ค้าพ่อค้าเขาก็ค้าขายกันไม่ได้ตามปกติ เหมือนกันพอเจ้าชายวิทุตภะไปยกทัพไปตีที่สักยะพ่อค้าแม่ค้าคงค้าขายไม่ได้ตามเรื่องตามราว ของที่ส่งมามันไม่มีพ่อค้าเขาก็ไม่เอาไปเอาของเพราะพ่อค้าเขาไม่ไปเอาของเขาก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องเดินทางมาเมืองนี้เพราะมันไม่มีที่ไปรับของมาขาย มันก็เลยเป็นเหตุให้ คนเดินผ่านเมืองน้อยลง ค่ะแค่นี้เลยมันก็เลยทำให้สาวัตถีค่อนข้างดีคลาย ซบเซา ลง แล้วก็เนี่ยก็ถูกบันทึกโดยพระจีนว่าช่วงที่ท่านไปอ่ะ มันก็ไม่ค่อย มีคนพลุกพล่าน แล้ว ค่ะ ดังนั้นนี่ก็เป็นเรื่องของสาวัตถีและวัดเชตวัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในสมัยพุทธกาลสาวัตถีเจริญรุ่งเรืองมากนะ เป็นเมืองที่มีคนเยอะมากและพระพุทธเจ้าชอบอยู่ที่เมืองนี้มาก ถ้าจำไม่ผิดประมาณ25พรรษา ตัวเลขฟ้าไม่แม่นเดี๋ยวจะไปค้นแล้วก็เขียนให้อีกทีข้างล่างนะคะท่านอยู่ที่เนี่ยนานมากแล้วก็มีชาวพุทธ ที่เป็นพุทธศาสนิกชนคนสำคัญอยู่ที่นี่หลายคนก็คือ1อนาถาบิณฑิกาเศรษฐีละ1พระเจ้าประเสนทิโกศลท่านก็แสดงตัวว่า เคารพพระพุทธเจ้ามากอีกหนึ่งแล้วก็นางวิสาขามิคารามาตาอีกหนึ่งนะคะก็เป็นคนร่ำคนรวยที่ส่งเสริมพุทธศาสนาในสาวัตถีดังนั้นเมืองนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันแต่ปัจจุบันสาวัตถีไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลยเป็นเวิร์ง เป็นเวิ้งเราจะผ่านสาวัตถีไปอ่ะข้างให้ลองนึกภาพข้างหน้าเป็นสาวัตถีข้างหลังเป็นเนปาลใช่ไหม เราผ่านด่านมาเราจะเจอถนนเส้นเล็กๆ2เลนที่แบบรถผ่านกันได้แล้วพอเข้าเมืองสาวัตถีปั๊บอะค่ะ มีแต่ทุ่งแล้วก็บึงเป็นทุ่งนาแล้วก็บึงล้วนๆเลยแล้วพอเราเข้าไปในโซนสาเหตุก็คือโซนวัดเชตวันเราจะเลี้ยวขวาเข้าเราก็จะเจอแค่ซากโบราณสถานปรักหักพังคือสาวัตถีอ่ะแค่เวิ้งเวิ้งเดียวแล้วจริงๆข้างในอ่ะมันจะมีจุดจุดที่ขุดมาเหตุก็คือเมืองโบราณแต่ว่ามันเข้าไปอีกไกลเลยแล้วจริงๆในปัจจุบันมันก็ไม่ค่อยเหลืออะไรมากแล้วดังนั้นสาเหตุจะหรือวัดเชตวันจะเป็นอีกหนึ่งจุดโบราณสถานสำคัญในสาวัตถีที่ยังคงหลงเหลืออยู่และเป็นหลักฐานว่าที่เนี่ยคือสถานที่ที่มันมีวัดพุทธตั้งอยู่ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วก็มีพระสงฆ์มาอาศัยอยู่ดังนั้น ใน สมัยพุทธกาล ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่เป็นฐานที่มั่นของพุทธศาสนา ถึงแม้ว่ามันจะดีคลายซบเซาลงไปในช่วงยุคหลังๆแต่ว่า หลักฐานทางโบราณคดีของสาเหตุหรือวัดเชตวันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาของเรานะคะซึ่งเราก็จะไปกันแน่นอนในทริป10วันสังเวชนียสถานปลายปีนี้ค่ะ และต้นปีหน้าด้วยนะคะสาวัตถีพลาดไม่ได้ บางโปรแกรมอาจจะตัดออกแต่ฟ้าไม่ตัดออกนะเพราะคิดว่ามันค่อนข้างเป็นจุดที่สำคัญมากๆ 1สาเหตุหรือวัดเชตวันเป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมพุทธโบราณด้วยแหละที่มันเป็นการบอกว่ามันมีนักบวชที่ อยู่รวมกัน ตรงนี้เป็น community เป็นสังฆะอยู่เพราะว่ารูปแบบของการรวมตัวกันของนักบวชในสมัยโบราณมันจะเป็นรูปแบบของ ascetic อ่ะคือเป็นพวกแบบ อยู่ตามป่าตามเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็คือจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งสำคัญของนักบวชในสมัยอินเดียโบราณนั่นก็คือศาสนาพุทธของเรานะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปกันที่สาวัตถีคลิปนี้จบแล้วค่ะสาวัตถีในปัจจุบันรุ่งเรืองมากแต่ปัจจุบันก็ไม่ค่อยเหลืออะไรแต่ถึงไม่เหลืออะไรเราจะไปก็จะไปดูกันแหละเพราะว่ามันมีความสำคัญอยู่ดังนั้นเราจะไปกันแน่นอนเจอกันคลิปหน้าพาราณสีค่ะสวัสดีค่ะ บาย